يا الله يا رحمن يا رحيم.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสุขความสันตินะครับจงประสบแก่พี่น้องผู้ชมรายการสลามล้านนาช่วงมองสังคมมุสลิมล้านนาครับผมชุมพลศรีสมบัติครับ
ครับผมเลิศชัยคำครับ
ครับพี่น้องครับก็ช่วยกันดูแลรักษานะครับช่องยาตีมทีวีนะครับมูลนิธิศรัทธาชนนะครับไว้อยู่ในอ้อมใจของท่านนะครับเพื่อฮือทีวีคงอยู่กับพี่น้องตลอดไปนะครับสาระดีๆรายการดีๆในยาตีมทีวียังคงมีให้พี่น้องได้รับชมกันตลอดไปนะครับอินชาอัลลอฮ์
ครับผม
ครับพี่น้องครับวันนี้ในจังหวัดเชียงใหม่เรานะครับก็มีกิจกรรม โครงการนะครับของทางคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดร่วมกับสถานทูตซาอุดีอาระเบียนะครับในโครงการพัฒนาศักยภาพสตรี ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่กันได้เลยนะครับผม
ใช่ครับผมครับ
ครับงานนี้ก็ได้เชิญนะครับสตรีมุสลิมะนะครับมาแถลงผลงานนะครับการขับเคลื่อนงานต่างๆของแต่ละองค์กรว่าได้ขับเคลื่อนงานอย่างไปพ้องนะครับซึ่งก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจนะครับที่ สตรีมุสลิมในพื้นที่ล้านนาของเรานะครับมีการขับเคลื่อนเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆนะครับ ได้ดูแลได้ช่วยเหลือพี่น้องในพื้นที่ หลายพื้นที่นะครับถึงจังหวัดเชียงรายได้เลยนะครับผม
ใช่ครับผมครับงานนี้ก็มี
แล้ว
การเชิญ มุสลิมะมาอู้ขึงเสียงของมุสลิมะในการขับเคลื่อนสังคมครับผมครับโตครับผม
ครับผมก็วันนี้ก็มีพี่น้องหลากหลายนะครับ
อืม ครับ
มีทั้งพี่น้องทางภาคอีสานก็ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมตรงนี้โดยนะครับผม
ใช่แล้วครับครับอืม ครับ วันนี้ผู้ดำเนินรายการคุณพี่รัติฟ้าสิมารักษ์ครับผมครับ
ครับผมก็ถือว่าเป็นแนวงานหนึ่งนะครับที่ยกระดับคุณภาพนะครับสตรีมุสลิมนะครับคือได้
ครับเป็นผู้ดำเนินรายการครับผมครับ ครับ
มีโอกาสได้ทำงานเคียงคู่ไปกับบุรุษเพศนะครับผม
ครับผมครับผมงานนี้ก็มีของตัวแทนของสมาคมสตรีมุสลิมเชียงใหม่ครับผมครับ
ครับ
อาจารย์ชวนพิษอนุวงศ์เจริญครับผมเนาะมาเล่าเรื่องราวต่างๆของสมาคมมุสลิมเชียงใหม่ซึ่งเป็นสมาคมสตรีเชียงใหม่เขาเนาะในการขับเคลื่อนในการไปบนป่าในดอยการเอาอาหารไปจัดเลี้ยงเอาเสื้อผ้าไปช่วยเหลือเนาะในหลายท้องถิ่นท้องที่ต่างๆที่ไปครับผมแล้วก็มีคุณพี่อาจารย์รัตนาพรครับผมมหมัดของ
ครับ
สภาสตรีมุสลิมเชียงใหม่ครับผมเนาะมานำเสนอเรื่องราวของการศึกษาเนาะในเรื่องของสกาดนะครับผมแล้วก็มีอาจารย์จิราพรพิริยะพันธ์ครับผมตัวแทนจากสมาคมสตรีล้านนาเชียงใหม่ครับผมมาอู้ในเรื่องราวของอาชีพของการส่งเสริมของเปิ้ลครับผมเนาะสมบัติไปเน้นเรื่องของอาชีพแล้วก็มีพี่ครับผมกัญญารอมารีครับผมประธานของ ไอชมรมสตรีมุสลิมของมัสยิดอัตตักวาครับผมมาอู้เรื่องราวต่างๆของชุมชนในการเป็นศูนย์วัฒนธรรมก็ดีเป็นแหล่งอาหารเป็นแหล่งต่างๆครับผมในกิจกรรมที่มีส่วนร่วมกันครับ
ครับก็ถือว่าสตรีนะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ของการผลักดันสังคมส่วนใหญ่แล้วนะครับสตรีก็จะอยู่เบื้องหลังนะครับในการขับเคลื่อนสังคมนะครับเนาะ
ครับ ใช่ ครับ
เป็น อีกงานหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ
ครับ
พี่น้องครับที่ผ่านมาบางกี่วันนะครับ 3-4 วันที่ผ่านมานะครับก็น้ำท่วมจังหวัดเชียงใหม่นะครับเนาะก็มีการดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับอาหารฮาลาลก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับเป็นความจำเป็นสำหรับพี่น้องมุสลิมที่ประสบอุทกภัยนะครับซึ่งเป็น ภัยที่เราคาดการณ์มาถึงนะครับทางไอชุมชนมัสยิดตักวานะครับนำโดยร้านฮาโกปิงนะครับก็ได้
ครับ
เชิญชวนพี่น้องนะครับร่วมลงขันกันนะครับทำเป็นครัวกลางนะครับส่งอาหารต่อไปยังพี่น้องในชุมชนมัสยิดตักวานะครับเอาไปชมบรรยากาศครับผม
ครับ
อาหารฮาลาลเป็นสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตของพี่น้องมุสลิมโดยเฉพาะชุมชนช้างคานที่มีชาวมุสลิมกระจายตัวอยู่อย่างมาก วันนี้ที่ร้านฮาโกปิง ชุมชนอัตตะกวาร่วมเพื่อนพ้องน้องพี่นำอาหารฮาลาลแจกจ่ายไปยัง ที่ชุมชนแห่งนี้
ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงวิกฤตนะครับเกิดน้ำท่วมจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับก็หลายๆท่านหลายๆพื้นที่ก็ได้รับความเดือดร้อนหลายๆฝ่ายช่วยกันมาทำบุญที่ร้านโกปิงแล้วก็เป็นพื้นที่ที่จัดสรรทำข้าวกล่องทำอะไรอย่างบางคนก็มาหอมแหงบางคนก็หอมเงินอะไรอย่างเนี้ยครับน้องชุมชนเนี่ยครับช่วยกันหลายๆที่หลายๆแห่งนะครับแล้วเราก็ได้ไปเจอประสบการณ์ที่จ้างการพี่น้องก็เดือดร้อนแต่โดยน้ำท่วมบ้านเขาสามารถจะออกจากพื้นที่ได้ดังนั้นก็เลยจัดสรรเอาข้าวกล่องน้ำดื่มอะไรอย่างพวกนี้ไปแจกพี่น้องในชุมชนครับมีทั้งพุทธทั้งคริสต์และอิสลามครับเพราะว่าแถวนั้นก็เราไม่ได้แบ่งไหนเนาะแจกไปทั่วจนข้าวกล่องในรถจะหมดครับครับ
อย่างเจ้าก็มีส่วนมาช่วยแหงนะเจ้า ก็ มีความยินดีที่อันนี้เห็นใจคนพี่น้องของมุสลิมเขาที่จะหากินได้ยากเนาะเจอปัญหาที่น้ำโนรูน้ำท่วมเนี่ยนะ ก็เลยจะออกไปไหนก็ยากก็เลยหมู่เฮา ก็เลยมาช่วยแหง นี่คือ เป็นห่วงพี่น้องที่ต้องอยู่ในบ้านออกมาก็ยากเนาะก็เลย เนี่ยรวมใจกันเนี่ยอาสาจิตอาสามาช่วยแหงเจ้า
การแสดงความรักความเห็นใจกันในยามยากบอกว่าคุณจะเป็นใครเมื่อได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนเป็นหน้าที่ของเราทุกคนต้องดูแลใจใส่กันและกันอันจะนำมาซึ่งความรักความสามัคคีสู่สังคมชุมชนตลอดไปชุมพลศรีสมบัติรายงานครับพี่น้องครับยามลำบากนะครับเราก็ต้องช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันนะครับ
ใช่เลยครับใช่ใช่
เราจะมาทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ
ถูกต้องครับ
ในสถานการณ์ที่ผู้คนนะครับทุกข์ยากในสถานการณ์ที่ผู้คนลำบากนะครับเนาะ
ครับผม
เรามีน้อยเราช่วยน้อยนะครับมีนักเราก็ช่วยนักนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นแถมตัวอย่างหนึ่งนะครับในการดูแลซึ่งกันและกันนะครับซึ่งเป็นสุนนะนะครับเนาะ
ใช่ครับใช่
สุนนะนบีที่เราบอกควรทิ้งนะครับเราต้องดูแลกันมุสลิม เป๋นเรือนร่างเดียวกั๋นนะครับ เมื่อส่วนนึ่งส่วนใดเจ็บ ส่วนอื่นก็พลอยเป๋นไข้บ่สบายไปตวยแล้วทั้งนั้นนะครับ
ครับ
มันก็เฮาก็บ่ได้ทำเฉพาะมุสลิมนะครับ
ใช่
ผู้ที่ประสบภัยในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ
ครับผม
ทางกลุ่มพี่น้องมุสลิมเฮาก็ได้ดูแลช่วยเหลือเช่นกันนะครับ ครับพี่น้องครับ ศูนย์ประสานงานสภาเครือข่ายด้านมนุษยธรรมนะครับ สำนักจุฬาราชมนตรี ภาคเหนือตอนบนนะครับ นำโดยคุณลติฟา สีมารักษ์นะครับ ก็ได้นำคณะนะครับ ทำคล้ายๆว่าเวที หรือว่าทำคู่ขนานไปกับงานของรวมน้ำใจที่จะจัดที่สนามกีฬาที่กรุงเทพฯ นะครับ
ครับ 7 8 9 เนาะ
7 8 9 ครับ ก็ได้ทำเวทีคู่ขนานนะครับ หารายได้หื้อกับพี่น้องผู้ลี้ภัยพี่น้องที่ถูกน้ำท่วมที่ปากีสถานนะครับโดยไปจัดตี้กาดนัดตักวามินิมอลนะครับ
ใช่ ครับ ใช่ครับ
เอาไปดูบรรยากาศครับว่าเขามีกิจกรรมอะหยังครับผม ไปดูครับผม
ครับ
ศูนย์ประสานงานสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม สำนักจุฬาราชมนตรีภาคเหนือตอนบน นำโดยคุณลติฟา สีมารักษ์ ประธานศูนย์ นำคณะหารายได้ช่วยเหลือผู้ลี้ภัย ผู้ประสบอุทกภัยในตลาดตักวามินิมอล
ในนามสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม สำนักจุฬาราชมนตรีภาคเหนือตอนบน ได้จัดขายโรตีน้ำชานมร้อน เพื่อนำรายได้ส่วนเนี้ยไปบริจาคน้ำท่วมปากีสถาน และก็ซับน้ำตาผู้ลี้ภัยในประเทศ ในนามของสภาเครือข่ายทั่วประเทศไทยเนี่ย เราจัดงานซับน้ำตาผู้ลี้ภัยในวันที่ 7 8 9 ตุลาคมนี้ที่สนามกีฬาหัวหมาก และในเชียงใหม่ของเราจัดเป็นเวทีคู่ขนาน เพื่อที่จะช่วยเหลือส่วนกลางและซับน้ำตาผู้ลี้ภัย ผู้ลี้ภัยที่มาอยู่ในประเทศของเราเนี่ย มีทั้งมาจากซีเรีย จอร์แดน อัฟกานิสถาน ต่างๆ หลายๆ ประเทศ โรฮิงญาอะไรเหล่านี้ค่ะ ซึ่งมาอยู่ด้วยความยากลำบากนะคะ มีทั้งมุสลิมและไม่ใช่มุสลิม เราในนามสภาเครือข่าย เราช่วยเหลือทุกชาติทุกศาสนานะคะ ขอความกรุณาท่านช่วยสนับสนุนเราด้วยนะคะ
ผมเป็นกรรมการศูนย์ประสานงานของสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ จากจังหวัดแพร่นะครับ ก็มาร่วมงานวันนี้ก็เต็มใจมานะครับ เต็มใจมาเพื่อที่จะระดมทุนนะครับ ช่วยเหลือพี่น้องของเราที่ประสบกับอุทกภัย รวมทั้งพี่น้องที่กำลังลี้ภัยอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้เลือกว่าเขาจะเป็นชนชาติไหนหรือว่าศาสนาไหนนะครับ คือเราช่วยกันช่วยเหลือกันทุกผู้คนนะครับ ทุกเชื้อชาติทุกศาสนาครับผม
ดังนั้นแก่นแท้ของก๋านช่วยเหลือซึ่งกั๋นและกั๋น จะสร้างประโยชน์และก่อหื้อเกิดความสงบสุขแก่มนุษย์นั้น คือก๋านช่วยเหลือกั๋นในก๋านกระทำความดี ละทิ้งความชั่ว หากสังคมมนุษย์นำกฎของอัลลอฮ์ไปใช้ แน่นอนสังคมย่อมเกิดสันติภาพและความสงบสุข ชุมพลศรีสมบัติรายงาน ครับอันความกรุณาปราณีนะครับจะมีใครบังคับก็หาไม่นะครับหลั่งมาเองเหมือนฝนนั้นชื่นใจจากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดินนะครับผม
ครับผม
คนเฮานะครับเนาะเวลาพี่น้องเขาบอกว่าจะเป็นชาติไหน
ครับ ครับ
ชนชาติไหน
ครับ
ชาติพันธุ์ไหนได้เลยเนาะ
ครับจะอยู่ตังใดเนาะ
ครับผมถ้าหากว่ามีความเดือดร้อนแล้วนะครับเอา
ครับไปช่วยได้ไปเลยเนาะ
ครับผมก็ดูแล
ใจตังใดตังหนึ่งไปได้ก็ไปครับเนาะ
ครับผมครับก็ช่วยๆกันหลายๆด้านนะครับเนาะ
ครับผมครับ
บ่ว่าจะพี่น้องในพื้นที่บ่ว่าจะเป็นพี่น้องต่างชาติที่มาตกระกำลำบากในประเทศของเรานะครับ
ใช่ครับใช่
เอาดูแลกันได้ครับก็ดูแลกันไปนะครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นนะครับหัวใจของมนุษย์หัวใจของพี่น้องมุสลิมในพื้นที่ล้านนาหรือทั่วประเทศนะครับหรือว่า
ครับ ครับ
องค์กรของ สภาเครือข่าย ด้านมนุษยธรรมครับสำนักจุฬาราชมนตรีก็เป็นกิจกรรมที่ทำกันอย่างต่อเนื่องนะครับโดยไม่ได้แยกศาสนาน้อยเลือดนอก
ครับ ถูกต้องเลยครับ
ครับทุกๆศาสนามีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันฉะนั้นแล้วนะครับช่วยเหลือกันดูแลกันนะครับจึงเป็นความจำเป็นนะครับในส่วนที่เราพอจะช่วยได้เราก็ช่วยกันไปนะครับผม
ครับ ครับ
ครับพี่น้องครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับวันเสาร์ที่1ตุลาคมนะครับก็ได้มีการจัดงานแถลงข่าวนะครับเปิดตลาดอย่างเป็นทางการนะครับตลาดนัดตักกวานะครับครับก็ซึ่งมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็ได้มาร่วมกิจกรรมนะครับบอกว่าจะเป็นท่านรองนายกอบจนะครับ
ครับ
คุณวิภาวรรณวรพุทธิพงศ์นะครับ
ครับ
แล้วก็ท่านรองนายกเทศมนตรีท่านประธานจังหวัด
ครับ
นะครับก็ท่านอิหม่ามนะครับซึ่งเป็นเจ้าของโครงการในพื้นที่นะครับก็ได้เปิดตลาดนัดตักกวา
ครับ
เข้าไปชมบรรยากาศในการวันแถลงข่าวครับผม ปรากฏการณ์ใหม่ในจังหวัดเชียงใหม่ตลาดนัดตักกวามินิมอลแหล่งรวมอาหารฮาลาลหลากหลายชาติพันธุ์อาหารพื้นถิ่นในกลุ่มพี่น้องมุสลิมในเมืองล้านนาโดยมีมัสยิดอันตักวาเป็นศูนย์กลางในการดำเนินงาน มัสยิดอันตักวาและโรงเรียนจิตภักดีเชียงใหม่ จัดงานแถลงข่าวเมื่อวันเสาร์ที่1ตุลาคม 2565 เวลา 17 นาฬิกาที่ผ่านมาณโรงเรียนจิตภักดีมัสยิดอันตักวานำโดยสุภมิตรฟัวนันท์อิหม่ามมัสยิดอันตักวาซึ่งได้รับเกียรติจากคุณวิภาวรรณวรพุทธิพงศ์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่คุณไทยโรจนะรัตจินดารองนายกเทศมนตรีเทศบาลนครเชียงใหม่และคุณยงยุทธยานะประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ได้ร่วมงานแถลงข่าวในครั้งนี้
สำหรับการนัดตักวาในวันนี้นะครับของครั้งที่แล้วนะครับ เราก็ถือว่า ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายด้วยดีนะครับ โดยที่เรามีวัตถุประสงค์นะครับของการนัดครั้งนี้นะครับ ก็คือเป็นส่วนที่จะช่วยสนับสนุนในด้านเศรษฐกิจนะครับให้กับพี่น้องมุสลิมของเรานะครับ จากที่ประสบปัญหาภาวะ วิกฤตกันมาในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับหลายๆครอบครัวก็รายได้ขาดไปนะครับเนื่องจากสภาวะล็อกดาวน์ก็ดีอะไรก็ดีนะครับ
พ่อกาแม่กาที่เข้ามาร่วมขายสินค้าในตลาดตักกว่าต่างรู้สึกยินดีและชื่นชมคณะทำงานตลาดแห่งนี้
รู้สึกว่า ช่วงที่โควิดที่ผ่านมาเนี่ย การงานที่ไหนก็ เศรษฐกิจก็บ่ดี แต่มาตี้นี่ฮู้สึกว่าจะเริ่มดีขึ้นแล้วเจ้า เพราะว่าเฮาจะได้ก๊าได้ขาย แล้วก็ตี้นี่มันมีอาหารฮาลาลทุกอย่างเจ้า เฮาเจิญมาได้นะเจ้า
กาดมินิมอลนะคะ ของมุสลิมนะคะ เป๋นกาดตี้ฮาลาล แล้วก็เปิดขึ้นมาเนี่ย เพื่อจะหื้ออันพัฒนาชุมชนนี้นะคะ แล้วก็หื้อคนเนี่ยได้ฮู้จักกับวัฒนธรรมพื้นบ้านของคนในชุมชนนะเจ้า ข้อดีของตี้นี่เนี่ยก็คือว่าเฮาเนี่ยมีพื้นฐานแล้วก็มีรากเหง้าตี้เป๋นมุสลิมเนี่ยกั๋นมาเมินแล้ว มีตึงคนไทย คนตี้อพยพมาจากจีนเอย แล้วก็เป๋นแขกเอย เนาะค่ะ ตรงนี้เนี่ยเฮาก็ทำหื้อเกิดก๋านเกิดรายได้ขึ้นมานะเจ้า แล้วก็อยากจะขอบคุณคณะกรรมการ แล้วก็ผู้ตี้ก่อหื้อเกิดโครงการนี้ขึ้นมาทุกคนนะเจ้า
สำหรับลูกค้าที่เข้ามาจับจ่ายของในตลาด รู้สึกชื่นชมทั้งอาหารและสถาน
พ่อค้าแม่ค้านี่ส่วนใหญ่จะเป็นมือใหม่เนาะ แต่อาหารยอมรับครับว่าอร่อย นี่วันนี้ผมก็ซื้อเนื้อเต้ไป ซื้อหลากหลายไปหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ตื่นตาตื่นใจครับกับงานอย่างนี้ครับ ขนาดประธานจังหวัดมารับรองเลย อาหารทุกอย่างต้องฮาลาล ฮาลาล ล้านเปอร์เซ็นต์นะ ไม่ว่าสิ่งใดที่เกิดขึ้น ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้กำหนด ผมภูมิใจครับ ขออยากงานนี้เกิดขึ้นและเกิดทุกๆ เสาร์ที่เขาได้จัดไว้นะครับ
ตลาดนัดตักวาจึงเป็นตลาดนัดอาหารฮาลาลแห่งแรกในภาคเหนือ ที่รวมอาหารพื้นถิ่น อาหารอินเดีย อาหารจีน ของพี่น้องมุสลิมในความหลากหลายของชาติพันธุ์ พบกับตลาดตักวาทุกวันเสาร์ตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไป ณ โรงเรียนจิตภักดีมัสยิดอันตักวา จังหวัดเชียงใหม่
ครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับผมเนาะครับ นี่คือบรรยากาศของการเปิดตลาดนัดมินิมอลของมัสยิดอัตตักวาครับผมครับ ซึ่งเป็นโครงการดีๆ ที่มีการกระทำกันต่อเนื่องแน่นอนครับผมครับ ทุกๆ วันเสาร์ของทุกๆ เสาร์ต่อไปนี้ เฮาก็มีการเปิดตลาดนัดตลอดต่อเนื่องครับ ไอ้โตครับผมครับ
ครับ ถ้าพี่น้องท่านใดนะครับที่ได้มีโอกาสมาแอ่วเชียงใหม่นะครับถ้าหากว่าตรงวันเสาร์แล้วนะครับ
ครับ
เริ่มตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับเอามาร่วมกิจกรรมที่กาดนัดตักวามินิมอลนะครับซึ่ง
ใช่ครับ ครับครับ
จะเป็นแหล่งรวมอาหารฮาลาลนะครับ หลายชาติพันธุ์นะครับ บอกว่าจะเป็นอาหารจีนมุสลิม
ครับผม
อาหารอินเดียมุสลิมนะครับ
ครับ
แกงแปะ วันนี้มีแกงแปะ
ครับผม โอ้โหมาชาอัลลอฮ์ครับ
นะครับผม
อันนี้จะทำให้เกิดไอ้รายได้เนาะ เกิดหมุนเวียน
ครับ
เงินหมุนเวียนได้ของจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
แต่มันระดับหนึ่งครับผมครับ ผมดูแล้วค่าเงินคงจะหมุนกันระดับหลายหมื่นถึงเป็นแสนครับไอ้โตครับ แต่ละวันแต่ละเสาร์เนี่ยนะครับผมครับ
ครับผม วันนี้เฮาก็ยังบ่ไปไหนนะครับ เฮายังอยู่ตี้ชุมชนมัสยิดตักวานะครับ
โอ้ มีไงครับ
วันนี้จะมาแนะนำนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวในเชียงใหม่นะครับ
ครับ ครับ
ในชุมชนมุสลิมตักวานะครับ ร้านอาหารในชุมชนมุสลิมตักวานะครับ
ครับผม
เป็นช่วงของฮาลาลล้านนานะครับเอาไปติดตามชมนะครับ
ครับ
ว่าในชุมชนตักวานะครับ มีสิ่งอะหยังตี้น่าสนใจพ่อง ชมครับผม
คลายล็อกแล้วเที่ยวไหนดี เชียงใหม่ หนึ่งในเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นๆ ของเมืองไทย ที่ใครๆ ก็อยากมาสัมผัส แต่สำหรับชาวมุสลิม การวางแผนที่จะไปเที่ยวแต่ละที่ เราต้องคำนึงถึงปัจจัยหลายอย่าง รวมทั้งอาหารฮาลาล สำหรับชาวมุสลิมที่กำลังมองหาร้านอาหารฮาลาลในเมืองเชียงใหม่ เรายินดีนำเสนอ ชุมชนมัสยิดอัตตักวา ชุมชนมัสยิดอัตตักวาของเราอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่ ตั้งอยู่เลขที่ 13 ตำบลวัดเกต อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เนื่องจากชุมชนของเรามีสมาชิกชุมชนหลากหลายในชาติพันธุ์ ประกอบด้วย ชาวมุสลิมจีนยูนนาน ชาวมุสลิมอินเดียปากี ชาวมุสลิมมลายู และชาวมุสลิมท้องถิ่น จึงทำให้ที่อัตตักวา เรามีร้านอาหารฮาลาลให้เลือกสรรมากมาย ร้านยำขนมจีนปักษ์ใต้ ข้าวยำใต้ ร้านวารีถั่วฟืน ขายข้าวแรมฟืนอุ่น มีเสน่ห์หลายแบบ อร่อย กลมกล่อม ต้องลอง ร้านข้าวซอยป้าไพร มีทั้งข้าวซอยไก่ และข้าวซอยเนื้อ และเกี๊ยวซ่าไก่ รสชาติดีใครมาก็ต้องสั่ง ชุมชนมัสยิดอัตตักวา เดินทางได้สะดวกสบาย ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็น ประตูท่าแพ ตลาดวโรรส ขัวเหล็ก และสถานที่อื่นๆ อีกมากมายในตัวเมืองเชียงใหม่ ในชุมชนของเรามีมัสยิดประจำชุมชน คือมัสยิดอัตตักวา ก่อตั้งเมื่อปี 2513 มัสยิดแห่งนี้อยู่คู่กับชุมชนของเรามาอย่างยาวนาน ผู้คนจะเข้ามาละหมาดวันละห้าเวลา และละหมาดวันศุกร์ ห่างจากมัสยิดเพียงไม่กี่เมตร เราจะได้พบกับสวนพอเพียง ที่รวบรวมผักสวนครัว พืชผลไม้และพืชสมุนไพรต่างๆ สำหรับชุมชน โดยดูแลเพาะปลูกด้วยบุคลากรของมัสยิด สะอาด ปลอดภัย ใส่ใจทุกขั้นตอน และปลอดสารพิษ 100% มัสยิดของเรามีโรงเรียนสอนศาสนา และเปิดสอนภาษาอาหรับ อังกฤษ ฝรั่งเศส ไทย มลายู สำหรับบุคคลทั่วไป ทั้งแบบออนไซต์และออนไลน์ โรงเรียนจิตภักดี ซึ่งเป็นโรงเรียนสำหรับสอนศาสนากับชุมชนของเรามาอย่างยาวนาน โรงเรียนของเราเปิดสอนศาสนาสำหรับลูกหลานชาวมุสลิม โดยทางโรงเรียนมีอาหารสามมื้อ และที่พักฟรี โดยไม่คิดค่าธรรมเนียมใดๆ และยังมีทุนการศึกษาต่อต่างประเทศ สำหรับนักเรียนที่สนใจและมีความฝันที่จะไปศึกษาต่อในต่างประเทศอีกด้วย นอกจากนี้เรายังมีที่พักให้บริการสำหรับท่านที่สนใจอยากพักอาศัยในชุมชนมุสลิม ที่พักมีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ห้องพักแบ่งออกเป็นประเภทเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ สำหรับพักสองท่าน ห้องสำหรับครอบครัว 4 ถึง 6 ท่าน และห้องพักสำหรับหมู่คณะ 10 ถึง 40 ท่าน ห้องพักสำหรับหมู่คณะ 20 ถึง 35 ท่าน มีบริการสัญญาณ Wi-Fi ฟรีและที่จอดรถ เรามีห้องประชุมสัมมนา ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเช่ายืมสถานที่ เพื่อใช้สำหรับงานแต่ง จัดงานเลี้ยงแบบต่างๆ และรับจัดทำอาหารสำหรับแขกที่มาเป็นหมู่คณะ มัสยิดของเราตั้งอยู่ใกล้กับวัดเกต ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ใกล้ริมน้ำปิงของเมืองเชียงใหม่ ท่านจะได้พบเจอกับสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อีกมากมายใกล้ริมน้ำปิง สำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดที่สนใจ อยากมาสัมผัสบรรยากาศของเมืองเชียงใหม่ไปพร้อมๆ กับชุมชนมุสลิม มัสยิดของเรายินดีต้อนรับทุกท่านเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป๋นแหมนึ่งชุมชนนะครับ ตี้อยู่ในพื้นที่ล้านนา อยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อยู่ในเมืองตวย
ครับ เป๋นชุมชนตี้น่าสนใจ๋แห่งนึ่งนะครับ เพราะว่ามัสยิดตักวานะครับ
ครับ
ค่อนข้างจะมีคณะกรรมการหรือผู้นำชุมชนนะครับ ตี้มีวิสัยทัศน์นะครับ กว้างไก๋น้อยเลิศเนาะ
ครับผม ครับ
อยากจะเห็นความเป๋นอยู่ของปี้น้องจาวบ้านดีขึ้นนะครับ
ครับผม เนาะ รวมทั้งชุมชน รวมทั้งไอ้หน่วยงานภาครัฐ มันอยู่ใกล้กั๋นเนาะเกิดการขับเคลื่อนร่วมกั๋นเป๋นไอ้
ครับ
เขาเรียกว่ามันเป๋นไอ้อย่างตี้มันสอดคล้องไปกั๋นได้อย่างงดงามครับ
ทุกๆ อย่างนะครับ ก่อนตี้จะทำนะครับ ตางมัสยิดอัตตักวานะครับ ก็จะฮ้องจาวบ้านมา คนเฮาว่าประชาคมกั๋นก่อนว่า
ครับ
วันนี้จะทำตลาดนัดเน่อนะครับเนาะ ในเมื่อพลังนะครับมันมาจากชาวบ้าน พลังมันมาจากความร่วมไม้ร่วมมือกั๋นนะครับผม มันก็เกิดคือ
การร่วมไม้ร่วมมือ
สิ่งดีๆ งามๆ หมดเนี่ยครับ มันขึ้นมาได้ง่ายนะครับผม ชุมชนสังคมใดนะครับ ถ้าหากว่าเฮามีความฮักความสามัคคีนะครับ เฮามีความเป๋นน้ำหนึ่งใจ๋เดียวกั๋นนะครับเฮาก็จะเห็นความเจริญก้าวหน้าของชุมชนนั้นนะครับเนาะ
ครับ ครับ
ให้เลิศมองว่าชุมชนใน ณ ปัจจุบันนะครับ โดยเฉพาะชุมชนมุสลิมเราเนี่ย เฮาควรจะขับเคลื่อนไปในทิศทางใดครับ
ครับ ก็ตั๋วอย่างตี้ชัดๆ ก็คือมัสยิดอัตตักวา หรือหลายๆ ท้องที่เนาะ แต่วันนี้เฮาก็อู้เถิงตักวาแล้วก็บอกว่าก๋านประชุมปรึกษาหารือนั้นเป๋นส่วนสำคัญเนาะ ซึ่งเป๋นแผนก๋านทำงานตี้ค่อนข้างตี้จะทำหื้อเกิดก๋านร่วมไม้ร่วมมือเนาะเมื่อมีก๋านขับเคลื่อนจากภายในแน่นอนแล้วครับผม
ครับ
องค์ประกอบตี้มันค่อยๆ จากสองเป๋นสี่ จากสี่เป๋นแปด มันก็เริ่มนับหนึ่งไปจ๋นเถิง 100 ได้อย่างง่ายดายครับพี่โตครับ
ครับ ก็สังคมชุมชนนะครับ ต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือกั๋นนะครับเนาะ ใผคงจะเป๋นพระเอกคนเดียวบ่ได้นะครับ
ใช่ครับ ใช่
หากว่าวันนี้นะครับ เฮายังดื้อดันนะครับ ยังจะเป๋นพระเอกคนเดียว มันอยู่บนก๋านตัดสินใจ๋ของเฮานะครับ
ครับ มันไปบ่เถิง 100
ครับ มันจริงๆ แล้วนะครับ ในคัมภีร์อัลกุรอานนะครับ ก็มีสุเราะห์สุเราะห์นึ่งนะครับ ครับ สุเราะห์ชูรอนะครับ เนาะ ก็หื้อความสำคัญในเรื่องของก๋านปรึกษาหารือ
ใช่เลยครับ
กั๋นเป๋นอย่างมากน้อยเลยนะครับ
ถูกต้องเลยครับ เป๋นหลักใหญ่เลยครับผม
ครับผม จ๋นมีสุเราะห์สุเราะห์นึ่ง
ครับผม
เรื่องขึ้นมาแล้วว่า
คือ
วันนี้นะครับ ความสำคัญของก๋านปรึกษาหารือนะครับ เป๋นเรื่องใหญ่นะครับ พี่น้องครับเนาะ
ครับ
คือมีหยังเฮาอู้เฮาคุยกั๋นนะครับเนาะ มีก๋านสานเสวนากั๋น ครับ มีก๋านฮับฟังซึ่งกั๋นและกั๋นนะครับ สังคมมันก็จะเกิด ไปในทิศทางที่ดีนะ
สิ่งที่คนหลายๆ คนกั๋วบางครั้งบอกว่าหลายคนก็หลายความคิด หลายคนก็มากความคิด
ครับ
มากคนก็มากเรื่อง จริงๆ แล้วก๋านปรึกษาหารือนั้นมันเป๋นก๋านกำหนดทิศทางเป้าหมายไปสู่ทิศทางเดียวกั๋น
ครับผม
เนาะ ภาษาคนตี้เปิ้นว่ามีผลประโยชน์ว่าวินวิน ก็คือได้ผลประโยชน์ร่วมกั๋นนะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆ
ครับ
ที่เกิดขึ้นในชุมชนสังคมพี่น้องครับ มันก็คือความพร้อมตี้เฮาตี้จะต้องน้อมรับเนาะ ตี้จะเตรียมพร้อมตี้จะไปเป้าหมายอันเป๋นไอ้อย่างตี้เป๋นประโยชน์ ตี้ยังประโยชน์กับคนของสังคม บ่ใจ้เป้าหมายประโยชน์ของเฮา จื้อเสียงของเฮาอย่างเดียวครับ ไอ้โตครับ
ครับผม มันเป๋นก๋านระดมสมองนะครับเนาะ
ใช่
ก๋านระดมสมองมันย่อมดีกว่า <coughs> ก๋านตี้เฮาจะคิดอย่างคนเดียวนะครับ
ใช่ครับ
คนนั้นเห็นช่องแหมช่องนึ่ง
ครับ
คนนี้มองแหมทางนึ่งนะครับเนาะ
ครับ
เยียะใดเฮาจะหื้อไอ้สิ่งเหล่านั้นนะครับ มาสอดรับหรือสอดประสานกั๋น เพื่อจะหื้อเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ชุมชนสังคม
ครับ น้อยนะครับ มุมนึ่งของดอกไม้ตี้งดงาม แต่เดินไปมุมนึ่ง คนนึ่งบอกว่ามีตกแต่งตรงนั้น ปรับตรงนี้ ผมว่ามันมีความหลากหลายในแต่ละมุมขึ้นโดยบ่ฮู้ตั๋วครับพี่โตครับ
ครับ สังคมชุมชนนะครับจะเจริญได้นะครับ
ครับ ครับ
จะมีความฮักความสามัคคีได้นะครับ ก็ด้วยกับผู้นำนะครับ ตี้เอาใจ๋ใส่ปี้น้องประชาชนตี้อาศัยอยู่ในพื้นที่ของตนเองนะครับ ครับ น้อยเลยเนาะ
ครับ
ครับผม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผู้คนตี้อยู่ตวยกั๋นนักๆ นะครับถ้าหากว่าเฮามีผู้นำตี้ดีนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เฮามีแกนนำนะครับ ในก๋านขับเคลื่อนสังคมชุมชนนะครับ
ครับ ครับ
เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนนะครับ ครับ เนาะ ก็คงจะได้เห็นอย่างดีๆ ผมเชื่อนะครับ ในชุมชนมุสลิมเฮาหลายๆ
เชื่อครับ
ตี้นะครับ
เชื่อตัวเองครับ เชื่อตัวเอง
มันมีศักยภาพ
ใช่ครับ
น้อยเลยเนาะ
ครับ ก๋านปรึกษาหารือ ก๋านจดกระดุมเม็ดแรกครับผมเนาะ ก๋านวางอิฐก้อนแรกตี้มันวางแล้วมันมีระบบ มีระเบียบ มีวิธีก๋าน มีแนวทาง ซึ่งอิสลามได้สอนเอาไว้แล้ว มันจะงดงามแน่นอนครับผม อินชาอัลลอฮ์ครับ
ครับ ความงดงามก็คือก๋านได้ปรึกษาหารือกั๋นนะครับเนาะ เฮาเป๋นผู้นำ เฮาก็ฟังเสียงลูกบ้านพ่องนะครับเนาะ
ครับผม ครับ
เฮาจะไปเหมือนกับว่าดันทุรังนะครับเนาะ
ครับ ครับ
จะตัดสินใจ๋อยู่คนเดียวนะครับ เฮาฟังเสียงส่วนใหญ่นะครับเนาะ เฮาอาจจะฮับเสียงส่วนใหญ่ หรือเฮาอาจจะฮับเสียงส่วนน้อยหรือถ้าหากว่ามันเป๋นประโยชน์กับสังคมชุมชน
ครับ
เฮาก็สามารถจะตัดสินใจ๋ได้ในฐานะเฮาเป๋นอามีรนะครับ
ครับผม ครับ
ฉะนั้นแล้วขอฝากปี้น้องในพื้นที่ในชุมชนต่างๆ นะครับ
ครับ
ได้คิดได้พิจารณานะครับ แล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติตวยนะครับ ครับ วันนี้คงจะหมดเวลาเพียงแค่นี้นะครับ แต่ใดแล้วนะครับ ขอให้พี่น้องนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับเนาะ
อามีนครับ
ก๋านงานอามานของพี่น้องนะครับ เป๋นตี้รีดอปอพระทัยของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเนาะ
อามีนครับ
แล้วก็มีความสุขนะครับ ในก๋านทำอามานอิบาดัตเยอะๆ นะครับ ก็คงจะได้เวลาเพียงแค่นี้นะครับ
ครับ
อัสสลามุอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
يا الله يا رحمن يا رحيم.